ตรวจด้วย อาทิตย์ปั๊มลูกโป่ง ลูกโป่ง โอ้ โอ้ไอ้อ้วนไอ้นั่นเอาใหญ่เลย ไม่รู้ทำไงให้มันแตกดังตั้มอ่ะเออมาแล้ว กินโค้ก อาเทนะ คืนนะคืน อาคืนโอ้โหระเบิด ไอ้ เอาแก้ว มันแก้วเออแดกทั้งเปลือก เอา เอาแก้วสายยางเลย ไม่ตก ไม่ตกล้างหน้าล้างหน้า เอาแป้ง เอาแป้ง โอ้โห ดูเหรียญเหรียญเหรียญ เอาให้ สายเข็มสายเข็ม สายเข็มสายเข็ม เอากรรมการดูแล้วแล้วแล้ว เข็มไปเข็มไป เอาละวะมือสั่น มือสั่นมือสั่น เป็นไงสายัน เอาไอ้บ้าโผล่มาทางไหนวะนั่น ในสนามนะครับห้ามเข้าเลยนะครับ เฉพาะกรรมการนะเพราะว่าประธานสี อ้าว ไปปล่อยตัวเยี่ยม ห้ามเข้ามาในสนามนะเออ อ่าคนนี้มีประธาน ต้องเป็นประธาน ใครเป็นประธาน ประธานเป็นใคร อ๋อประธานป่วยอ้าวได้ได้ประธานป่วย ครูก็ป่วยประธานก็ป่วยปีหน้าจะเปลี่ยนสีแล้ว พอกองเชียร์ห้ามเข้านะถ้าเข้าปรับแพ้เลย ให้เชียร์อยู่ข้างนอก อ่าเริ่มยังเริ่มยัง โอ้โห เอาเริ่มแล้ว โอ้โหโยนใหญ่เลยกูไม่แข่งกูไม่แข่ง ถึงเวลาแดกใหญ่มาก มือสั่นมือสั่นเอาใหญ่เอาใหญ่ โอ้ยไอ้ลวกไอ้ลวกโอ้ยโอ้ยเอาลูกโป่งเป่าลูกโป่งก่อน ลูกโป่งป้ามันโอ้โห ไอ้ลูกโป่ง โอ้กินโค้กกินโค้ก ห้าคน ห้าคน มันแก้วอยู่ไหนเหยียบแตกไปแล้วมั้ง อ่าโค้กโอ้ยเอาว่าเนี่ย ไอ้เป่าสุกแดงแล้ว เอาแล้วไอ้โยนเริ่มแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโยนโยนเอาหน้าโยนมา ไม่ต้องบอกมันแก้วเขาบอกไว้แล้วโอ้ แก้ว โอ้โห ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าเออล้างหน้าเฉย เอาเอาเอา เอาเหรียญเออได้ตังค์ร้อยหนึ่งเอาไปเออเหรียญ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  เอาเหรียญเอาเหรียญตังค์ร้อยหนึ่งมัน ตังค์ร้อยหนึ่งได้อยู่แล้ว โอ้โห โอ้โหสร้างอะไรวะเนี่ย สอยเข็มสอยเข็มสอยเข็ม ขี้เดียดมาก ขี้เดียดมากขี้เดียดขี้เดียด โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ ครูแม่ก็ลุกจัง เป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่ง สีม่วงแตกไปแล้ว แพ้หน่อยเข็มแล้วดูแล้ว ไอ้โยนปีนมาก่อนก็ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลยไอ้โยนแพ้ไป ยังไม่เสร็จเอา เดี๋ยวโดนทั้งโดนทั้งสีแล้วไม่เสร็จอ่ะ ประธานดูประธานมันเออ จะได้เมียไหม ร้อยร้อยแล้วนะ กองเชียร์เพียบ
พออย่างเงี้ยพอลูกโป่งแล้ว
มองแล้วขายผักมองแล้วขาย เริ่มมีการแกล้งกันได้สองร้อยแล้วเหรอไอ้โยนอ่ะโอ้โหอะไรของมัน ไม่ตายใครจะแกล้งมัน